ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอ Google Classroom ในมุมมองของผู้เรียนครับ ก็เมื่อเข้าอีเมลมาแล้วนะครับ เวลาจะเข้าไป Classroom ก็มาที่ สี่เหลี่ยม รูปนะครับ ตรง เก้า จุดตรงนี้นะครับ เข้ามานะครับ ก็ไปที่ Classroom ครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะปรากฏ อันนี้คือ ห้องเรียนที่ได้เข้าไปเรียนนะครับ ได้ สาธิต ได้เข้าไปทดสอบลองเรียนนะครับ เวลา เข้าไปใหม่นะครับ นักเรียนก็มาที่เครื่องหมายบวกนะครับ เข้าร่วมชั้นเรียนครับ ผู้เรียนก็ ใส่รหัสนะครับ รหัสชั้นเรียนซึ่ง ผู้สอนก็จะ ให้รหัสชั้นเรียนแต่ละห้องมานะครับ ไม่เหมือนกันครับ Google จะเป็น ผู้สร้างให้นะครับ วิธีการเข้านะครับ อันนี้ขอปิดไปก่อนนะครับ สำหรับวิธีการส่งงานนะครับ ก็ สมมติว่าเข้ามาแล้วนะครับ จะส่งงานสักหนึ่งงานครับ อันนี้เป็นงานที่ ได้ มาสาธิตให้ดูนะครับ ก็มาที่เพิ่มตรงนี้ครับ เพิ่ม เลือก จาก Google Drive หรือลิงก์นะครับ หรือไฟล์แนบนะครับ หรือเป็นเอกสารหรือ สไลด์ ชีตนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อเพิ่มเข้าไปแล้ว นะครับ ก็ เลือกทำเครื่องหมาย ว่าเสร็จสิ้นครับ คลิกตรงนี้ครับ ก็ทำเครื่องหมาย ว่าเสร็จสิ้นครับ อันนี้ก็ถือว่าส่งแล้วนะครับ ถ้าส่งไปแล้วนะครับ จะแก้ไขก็ต้องกลับมายกเลิกตรงนี้นะครับ ยกเลิกการส่งครับ ยกเลิกการส่งนะครับ ก็จะมาแก้ไขมาลบ งานที่ส่งไป นะครับ ออกได้นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปใหม่นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอเรื่อง Google Classroom ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ Google Classroom นะครับ ในมุมมองของครูผู้สอนครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาที่ Classroom ครับ ก็จะปรากฏนะครับชั้นเรียนนะครับ ออยู่ตรงนี้นะครับแถบบริเวณนี้นะครับ ครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับเมื่อเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น คลิกเข้าไปนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ผู้สอนนะครับสามารถ สร้างงานได้นะครับ สร้างงานหรือจะโพสต์ เกี่ยวกับ เนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับ ให้นักเรียน ส่งงานนะครับอันนี้คือมุมมองของครูผู้สอนนะครับ มาดูหน้าธีมนะครับมันก็จะมีรหัสของชั้นเรียนตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ส่งให้นักเรียนนะครับในโซเชียล เน็ตเวิร์กนะครับใน ไลน์ ใน Facebook นะครับเพื่อให้นักเรียน ได้ไป กรอกนะครับเข้าชั้นเรียนนะครับ ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ ขอ จบการนำเสนอเรื่อง Google Classroom มุมมองของครูผู้สอนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ